เป็ด
โมได้อะไรมานะ
แตงโมได้ของเล่นหมุนมา
เอาอย่างนี้แหละ ได้ของเล่นอะไร
ได้ของเล่นทำอาหาร
ทำอาหาร
ใช่ ทำอาหาร
อาหาร เออ ชอบไหม
ชอบ
ใครซื้อให้
แม่แตงโม แม่แว่นซื้อ
แม่แว่นซื้อให้ ซื้อให้ใคร
อ่ะ แกะให้หน่อย
อ่ะ มาดูก่อนมันมีอะไรบ้าง ชี้สิ อันนี้คืออะไร
อันนี้ทำ
อะไรนะ
มันคือของเล่น
แกะแล้ว เอาโมจับตรงนี้ไว้ ช่วยกันสิ
ช่วยกัน
นี่ อ่ะ ดึงออกมา
กระทะ
ไหนนะ ไหนกระทะ เอามาดูสิ อันนี้มาวางก่อน อันนี้อะไรเนี่ย
ต้มกระทะ
เตาแก๊ส ไม่ใช่ต้มกระทะ เตาแก๊ส
เตาแก๊ส
เตาแก๊สใช่ไหม
เอาวางตรงนี้
อ่ะ เอาเล่นให้ดูหน่อย เล่นไง
เขาเล่นแบบแตงโมเล่นอะ
ไหน อ่ะ ดู เอาวางตรงนี้ โอเค เอาเตาแก๊สวางก่อน เตาแก๊สไหน เอาเตาแก๊สไปทำอะไร เตาแก๊ส เปิดแก๊สยัง
ยังค่ะ
นี่เปิดแก๊สตรงนี้
ทำไมไม่มี
เอากระทะขึ้น เปิดแก๊ส เออ เปิดแก๊สแล้วทำไงทีเนี้ย
ต้มไส้กรอก
ไส้กรอก <laughs> อันไหนไส้กรอก ไหนไส้กรอกก็ต้องทำอะไร เขาปิดฝาด้วยเหรอ เอาถือไว้สิ มันจะตก ถือไว้ หนูต้องจับกระทะไว้ด้วย สุกยัง จับกระทะด้วย อู้ ร้อนไหมน่ะ
ไม่
<laughs> หนูจับตรงนี้ จับตรงนี้
กินไหม
กินสิ เอาซันรอละ เอาจานรอละ ตักใส่จานให้ด้วย โอ้โห หอมไหม กินไหม ทำท่ากินสิ <laughs> เอาทำไมล่ะ
ให้ฉันกินไหม
ไหน
กินไหม
มา ให้ไหม โอเค เอ้า หกแล้วอ่ะ เอาโมทำอะไร
เดี๋ยวโมเล่นอัน
อ่ะ ผัดให้หน่อย ผัดให้หน่อย อันนี้สุกยัง เปิดให้ดูให้หน่อย โอ้ สุกแล้ว โมกินโชว์หน่อยเดียว กินยังไง กินโชว์หน่อย ไม่กินเหรอ เอาบายบายก่อน
บายบาย
บายบาย จุ๊บด้วย เนี่ย